เรื่องที่สามนะครับ นะ ลูกค้าอยากได้อะไรต้องจัดให้ได้ ทุกอย่างนะไม่มีคำว่าไม่ได้
ร้านเนี้ย ไม่มีมุมให้ยิงจากระยะไกล ถ้าไอ้ตี๋ไรเฟิลมันจะลงมือคืนนี้ มันต้องลงมือในระยะประชิด
วันนี้ร้านปิดครับ
แดนเซอร์ค่ะ อีเหมย ข้างบนเขารออยู่ พาวเดอร์ นี่คริส สวัสดีคริส
อายุมั่นขวัญยืนครับเฮีย
อ้าวขอให้ซอตายไวเฮีย
มึงนี่ หวังดีกับเมียกูจริงๆเลยนะ
เอาหน้า
หรือไม่ชอบ
ฮะ
หรือเฮียไม่ชอบ
ก็ดีเหมือนกัน
นั่นไง
เดี๋ยววันนี้ผมจัดชุดใหญ่ไว้ให้เฮียครับเฮีย
ดี
รับรองเฮียต้องชอบ
เมื่อไหร่ไวๆเลย
สักครู่สักครู่
ไปไหนอ่ะ
ไปสอบเดี๋ยวมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปสอบเดี๋ยวมาเฮีย
ยังสอบอยู่เลย
อ้าวยังเด็กยังเด็กอยู่เลย
เดี๋ยวต้องให้เด็ดนะ
ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นชอบราคาคุย
รับรองเฮีย อ่ะ
ลงไปข้างล่างไป
กูว่านะหลายทีแล้วไอ้ห่าเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูเอง
คุยอ่ะ
เฮ้ยกินเหล้ามันกว่าอีก ไอ้น้องเหล้าหมด
ผม
มึงนั่นแหละไอ้อ้วนเร็วๆเหล้าหมดแล้ว
ครับ ได้เลยครับพี่เปียกทองหล่อ
อ่า
เฮ้ยมันรู้จักกูด้วยเว้ย
โอ้โหเฮียดังจะตายเปียกทองหล่อใครก็รู้จัก
โอ้โหมึงเอามือจับงี้มึงฮะใครจะกินแดกต่อมึงเนี่ย
มือ มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่หัดชงครับ โอ้ยโอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยไม่ดีนะไม่ดีเล่นไม่
เฮ้ย พี่เขาล้อเล่นมึงอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อ๋อปาดเลยอ่ะ
หวงตัวหวงตัว
ทำไมเรา
เอา
ฮะ
เอาตามไป
มึงนั่งนี่เลยมึงอ่ะมานั่งนี่
ลีลาลีลานี่
โอ้เอาแยะเอาแยะเขี่ยแยะ
ไม่มีอะไรปืนไปโดน
โอ้ไม่ไม่ตามสบายครับ ตามสบายเลยครับ
มีแฟนยัง
อ๋อผมยังไม่มีนะครับ
เอาจริงสิ
โอ้ย
เนื้อแน่นนะเนื้อแน่น
เฮียเด็กยังใหม่
โอ้คนอ้วนธรรมดาครับกินตัวแรงใครจะไปสนใจ
โอ้อันนี้เรื่องจริงว่ะ
เอ้ยเฮียเด็กใหม่ๆเฮียเดี๋ยวเอาไปขัดสีฉวีวรรณซะหน่อย
ผิวดังกรุ๊บกรุ๊บ
เออ
ครับ
เดี๋ยวลุ่งอยู่กับเฮียเขาเดี๋ยวลุ่งนะ
ซบเฮียหน่อยสิ
เฮ้ย
เฮ้ยไปซบหน่อย
ครับ อ๋อได้ครับ
อืมน่ารัก
ครับผม
เป็นเป็นไหมเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ค่อยถนัดเรื่องเต้นเหรอครับ
เอาเฮ้ย
เต้นให้เฮียเขาดูหน่อย
ก็พอจำจำเพื่อนมา <laughs> ก็พอได้
ลองสักหน่อยดิเฮ้ยดูดูหน่อยดิ
ครับครับ ได้ได้ได้ครับครับ
เต้นหน่อย
โทษนะครับ
เป็นจังหวะอะไรบ้างไง
ก็ก็ชอบแบบไหนล่ะครับ
เอา เอ็กซ์ เอ็กซ์ หน่อยแล้วกันนะ
อ่า
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
อ่ะ นะมันมันไม่ค่อยถนัดไอ้พวกเซ็กซี่อะ
วันเกิดกู
เฮ้ยนิดนึงนะกูขอเออกู
พวกโคโยตี้อะไรป่ะครับ
เออ
ขอ
อ๋อได้เลยครับหลวงพ่อ
ไอ้นี่เล่นดูชักเป็นกันเอง
ไอ้นี่กวนตีนนะเนี่ย
ตลกนะเนี่ยมึงเนี่ย
เว้ย
ครับก็อยากให้สนุกสนานกับแขกอะครับ
ตายไปห้าศพแล้วคนเนี้ย
มึงไม่ต้องรอเล่นมึงเต้นเลยมึงเต้นกูจะดูมึงเต้น
ครับ ขอขอขอดนตรีด้วยครับ
เอามามามาเต้นเต้นเลยเต้นเลย
มา
อ่ะชาชา
ตามจังหวะเลยแล้ว
ชา อ่ะชาชาชา
มันมัน
อ่ะอ่ะ
มันเป็นลำวงอะผมก็เต้นไม่ได้ครับ
มึงเต้นเลยลำวงเนี่ยมึงเต้นเลย
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวนี้เลยชาชาชาเออ
ครับ
อีก
เออเปิดดื้อด้วยเปิดดื้อเปิดดื้อ
ลงอีก ลงอีก
ถอดถอดพุงไว้
เปิดดื้อ
เปิดหน่อยเปิดนิดนึงเออเซ็กซี่หน่อยเฮียชอบ
เออ เออ
เออ
เอาสะดือยิ้มยิ้มหน่อยดิให้เอาสะดือยิ้มเป็นไหมวะ
ครับ
เออ ไอ้นี่ไอ้นี่หาไว้เลย
เฮ้ยตลกไม่ได้ว่ะ
ครับ
แล้วบอกเต้นไม่เป็น
ก็นิดหน่อยครับจำมาเท่งเท่งก็ได้ครับ
โอ้
เออ
โห
มึงไปเหอะมึงไปเหอะพอพอพอมึงไปเหอะ
ไม่เอา
ครับ
ไปดิเฮียแล้ว
เอาทีอย่างงี้แม่งไม่ไป ไปได้แล้วมึงครับไปได้แล้ว
ยังมองอีก อ้าวแล้วไหนอ่ะของที่ว่าจะจัดให้กูอ่ะ
โอ้โหเฮียเดี๋ยวดูเด็กผมเดี๋ยวเฮียหายใจไม่ทัน
จัดไป
กูอยากเห็นเหลือเกิน
เฮ้ย พี่หนู
อ้วนเป็นไรวะ
เฮียขึ้นบ้านแล้ว
เฮ้ยอ้วนเป็นไร
พี่มา พี่มา โอ๊ยพี่พี่คะช่วยหน่อยค่ะ
อ้วนเป็นอะไรของมึงวะ
พี่มาร์ค
เออ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
พี่มาร์ค
อ๋ออ๋ออย่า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 แตะอย่าแตะอย่าแตะ
พี่มาร์ค
เอ้ยจะแตะทำไมเนี่ยก็คิดบอกไม่ต้องแตะไง
เออเออไม่แตะเราก็ได้พี่แต่เวลาพี่พูดกับหนูเนี่ย หันมามองหน้ากันสักครั้งได้ไหมอะ
ไม่ได้
ทำไมอะ
ก็บอกไม่ได้ก็ไม่ได้ดิ
ทำไมทำไมถึงหันมามองหน้าไม่ได้อะ หรือว่า พี่มาร์ค พี่เป็นเกย์ใช่ป่ะ
ถ้าคิดแบบนี้ พี่ว่ากลับไปดีกว่า
พี่มาร์ค
ออกไป
คืนนี้คริสจะรอพี่ที่เดิม ถ้าพี่ไม่มา แสดงว่าพี่ไม่รักคริสจริง หรือไม่พี่ก็เป็นเกย์
แล้วพี่รู้จักโยคีได้ไง
หาจากอินเทอร์เน็ต นี่ไม่รู้จะเชื่อได้ป่ะเนี่ย
ผมว่าน่าจะได้นะขนาดโรคเอดส์โยคีก็ยังรักษาหายเลย
อืม เอดส์ก็รักษาหายเหรอ
อืมเพื่อนผมเลย เป็นระยะสุดท้ายแล้วนะเอายาจากโยคีไปกินนะเดือนเดียวหายปลิดทิ้ง โหตอนนี้มันกลับไปเอาแบบไม่เว้นระยะเลยพี่มาถูกที่แล้ว เฮ้ยบัง โยคีอยู่ปะ อยู่บนศาลาพี่
กูได้ยินแล้ว
โยคีบาบาอิงกะเรเซกันดาอิงกะราเซกันดา
เดี๋ยวนี้ถกกระดองขึ้นมาได้เลย
อ๋อค่อยขึ้นไปรอบนศาลาเลยพี่
มึงฟังรู้เหรอ
เดาเอา เชิญ อืม อืม โอ้ย
กราบเท้าท่านโยคี
พี่ โยคีอยู่ข้างบน
ไอเวรนี่ใครวะ
ลูกศิษย์
เสนอหน้าทำไมเนี่ยกูหมั่นไส้ไอ้ตัวข้างล่างนะ ถอยไปนู่นไป
ใจเย็น
โอ้ กราบเท้าท่านโยคี
โนไดโชเลเกคามาคามโอริตาริตาอินินาฮี
อืม พากูมาฟังเพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้นะพี่
คือได้ชาชมนะ
ฮะ
คือได้ชาชมะ
เขาว่าอะไรวะ
อืม
เขาว่าอะไร
ขึ้นแล้วชักใช่ไหม
อ๋อ ขึ้นแล้วชักครับ
เปรี้ยวมานาย
เป็นมานานหรือยัง
เออ เพิ่งเป็นครับ
เพอเป๋
เพิ่งเป๋ฮะเพิ่งเป๋
โอ้เพอเป๋โฮเดดะโฮนาฮูดาโดโฮดิโรดาดิโฮโฮปะเด ปะเด ปะเด
อ๋อเขาบอกให้ไปสิ
เอ้า
โอ้คราจา
เออไปสิ <laughs> ไม่ไม่เป็นไร
พี่เคยอยู่อินเดียมาด้วย
กูเคยอยู่ลิเบีย
อ๋อมันคล้ายๆลิเดียปะ
ลิเดียจะดูสวยกว่า
โอ้เลย
มีมีก่อนนะ มีก่อนนะ
ปีเด้อ
มีก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวไปได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ
โอ้เดี๋ยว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 
อ๋อ
เพราะว่าอะไรพี่
เขาบอกว่าถ้าโกนแล้วมันจะไม่รับกับใบหน้าเขา
บรู
โอ้บรื้อ
เดี๋ยวมาได้
<laughs>
จะได้วะ
อ๋อจับไว้
อืม ก็ได้เหรอ
ท่านบอกให้ก้มหัว
นะเอาไปกินหลังอาหารสามเวลา
หลังอาหารสามเวลา
ใช่มังกรจะฉูดฉาน
มังกรจะชูชัน
โอ้ใหญ่วันใหญ่คืน
ใหญ่วันใหญ่คืน
นอนกับผู้หญิงนี่มีมีหน่วยไม่มีเวลา
โอ้โหแม่งวิเศษจริงๆ
มีข้อแม้นะ ห้ามร้องไห้
โอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเรื่องร้องไห้เนี่ยไม่ร้องมาสิบกว่าปีแล้วไอ้เรื่องใหญ่คือกูจะแดกยังไงเนี่ยเยี่ยวเนี่ย
อืม โอ้ก็ใส่ปากแล้วก็เกินเท่านั้นเอง
จะไปยากอะไรกินกันทุกวัน
มึงก็กินเหรอโยคี
กินนี่กินให้ดูนี่
โอ้โหนี่มึงแดกเยี่ยวตัวเองด้วย
อืมรังเกียจทำไมล่ะมันเป็นยา
วิเศษอีกเยี่ยว
ยา
ยา
อาการชักก็จะหาย แล้วก็จะแข็งชูชัน เอาไปกินดูสุดยอด มา